น้าแห้ง
เออ
อ้าวแล้วไงต่อ
เอาพูดเถอะ ไม่รู้จะพูดว่าไงวะ
เออ อ้าวไหนเก็บไปอาบน้ำ
เอาส่งคนอื่นเลย
แม่ครับตีน
ติ้งติ้งติ้งแม่
อายเขา อ๋อ
ต้ายิ้มหน่อยหนูมาเล่นด้วย
แอปแบลนะ
ยิ้ม
ชอบกัดนิ้ว
ยิ้มเร็ว
เอ้ยอย่าสิคะเขินเดี๋ยว
ไปไหนแล้ววะ
ถ่ายไปเลย
พี่หวานใส่เสื้อในสูงแท้
หัวจักรยานปัญญาอ่อนเนาะ
นี่เขาครับบ่อยเขาครับบ่อย
มึงนั่งขึ้นนั่งก่อนมึงนั่งขึ้นนั่งก่อน
ไม่เอาไม่เอา
เท่าป้าเลยพี่หวานใส่
ถ่ายเจ๊อีกรอบหนึ่งเจ๊สวย
โอ้
โบน้อยสกายบอร์ดนี
เอ้ย
่
ทำมึงถ่ายวีดีโอเนี่ย
เออ
ต้องถ่ายหรอกเดี๋ยว
เอาท่องท่องท่องด้านเนี่ยบอก
ในแห้งอย่ามองงั้นสิ
Hello How are you?
สวยค่ะสวยนี่คนงามประจำบ้านและหมู่บ้านนี้
อันนี้สวยกว่าค่ะอันนี้สวยกว่านะคะอันนี้สวยกว่าค่ะ
ไม่ หมดหมดนี้นะคะหมดหมู่บ้านนี้ไม่มีใครงาม
อันนี้สวยกว่าค่ะ
ไม่มีใครงามเท่าคนนี้แล้วค่ะคนนี้งามสุด
ถูกต้องนะคะ พูดภาษาไทยรู้พูดภาษาอังกฤษตัวเขาพูดภาษาอังกฤษตัวเขาพูดภาษาอังกฤษตัว
ชื่อชื่อพี่แอมเซเบอร์นะคะ Hello ตรง
Hello Ari and Jasmine
เอ่ออีเอานั่งสิพูดสิ
มาตัวกู อ๋อผมมาเพิ่งวัดมา
นี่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 สวยค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
อืม